ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระพุทธรัตนมงคลมหามุนี หรือชื่อที่นิยมเรียกกันติดปากของคนในพื้นที่ว่า หลวงพ่อใหญ่ เป็นพระพุทธรูปปางประทานพรขนาดใหญ่ ประดิษฐานอยู่ ณ วัดบูรพาภิราม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด จัดเป็นรูปปูนปั้นที่สูงที่สุดเป็นอันดับ 4 ของประเทศไทย ด้วยความสูงจากพระเศียรถึงพระบาท 59 เมตร 20 เซนติเมตร หากรวมฐานประดิษฐานด้วยจะเป็น 67 เมตร 75 เซนติเมตร พระพุทธรูปองค์นี้เน้นการก่อสร้างโดยพระปรีชาญาณมุนี หรือหลวงพ่อพุทธา อดีตเจ้าวาดวัดบูรพาภิรามรูปที่ 5 และอดีตเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดมหานิกาย ใช้เวลาการก่อสร้าง 8 ปี ใช้งบประมาณการก่อสร้างประมาณ 7 ล้านบาท สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก ติดกระเบื้องโมเสกสีเนื้อ พระพุทธรูปองค์นี้กลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ด ดังที่ปรากฏในคำขวัญจังหวัดว่า เลืองนามพระสูงใหญ่ 12 ประตูงาม เลืองนามพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกต บุญผะเหวดประเพณี มหาเจดีย์ชัยมงคล งามน่ายนบึงพระลานชัย เขตกว้างไกลทุ่งกุลา โลกลือชาข้าวหอมมะลิ พระพุทธลักษณะที่มีความสูงผิดสัดส่วนของพระพุทธรูปโดยทั่วไปนั้นสันนิษฐานว่า ออกแบบโดยก่อสร้างโดยช่างท้องถิ่นที่สร้างโดยแรงศรัทธาต่อพระพุทธศาสนามากกว่าความสวยงามขององค์พระที่ก่อสร้าง วัดบูรพาภิราม เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ ตั้งอยู่ที่ถนนเปรมประชาราษฎร์ในเขตเทศบาลเมือง มีพระพุทธรูปปางประทานพรที่สูงที่สุดในประเทศไทย คือ พระพุทธรัตนมงคลมหามุนี หรือหลวงพ่อใหญ่ ประทับยืนเด่นเป็นสง่าม มองเห็นได้จากระยะไกล เป็นที่เคารพเลื่อมใสของชาวร้อยเอ็ด พระพุทธรัตนมงคลมหามุนี หรือพระเจ้าใหญ่ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2516 องค์พระนั้นสร้างโดยคอนกรีตเสริมเหล็ก ความสูงขององค์พระวัดจากพระบาทสูงถึง 101 ศอก เท่ากับชื่อจังหวัด รอบฐานสูงถึง 135 ศอก สูงที่สุดในประเทศไทย และอันดับ 6 ของโลก ใต้ฐานเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปที่สำคัญ ยังมีฆ้องเสี่ยงทายตามความเชื่อ เพื่ออธิษฐานขอพร ให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ภายในพระอุโบสถมีภาพเขียนเรื่องราวพุทธประวัติและประเพณีบุญผะเหวดโดยช่างสิบหมู่กรมศิลปากร เป็นภาพเขียนที่มีความสวยงามอ่อนช้อยอย่างยิ่ง ผู้ใดผ่านไปผ่านมา อย่าลืมแวะกราบนมัสการหลวงพ่อใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่